อืมต่อยจริง ใครขาตายโดนหมัดอ่ะมันไม่ขาขาคือการป้องกันตัวไงป้องกันตัวด้วยขา เออ มวยฝรั่งต้องต่อยตามแบบฝรั่งเขา เขาต้องมี footwork เออ เออต้องมี footwork เออ เออเออ เออ อ่าโดนละเห็นไหมเออน่ะลงโดนลงนวมอ่ะ ลงนวมมันต้องโดน ต่อยจริงต่อยแรง ต่อยแรง อย่าผ่อนอย่าผ่อนนะ ลงนวมอย่าผ่อนนะผ่อนแล้วเสียประโยชน์นะ มีรายการกันด้วย เห็นไหมพี่กล้าศึกอ่ะกล้าศึกเพชรจินดาตอนลงนวมก็ลงไง ก็ลงจริงจังเขาซ้อมจริงฮะสุดแดนไกลเพชรจินดาเนี่ยเห็นไหมเขาถึงไปได้ ลงนวมต้องได้ประโยชน์แรงปะทะ ชิงอย่าต่อยหมัดเดียวตรงฮุกตรง แล้วอย่าต้องต่อยแรงๆต่อยมีน้ำหนักหมัดอะ ต่อยแรง โดนบ้างไม่เป็นไรเออ เออต่อยให้โดนมันจะได้เวลาต่อยจริงมันจะได้กะระยะได้เออ เออ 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 มันขาตายโดน ขาตายป้องกันตัวไม่ได้หรอกขาตาย พัก